นี่คือเหตุการณ์ที่แฟนวอลเลย์บอลทุกคนไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง การแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วยแมตช์เปิดสนามระหว่างฟิลิปปินส์พบกับตูนิเซีย ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้น แต่ยังเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่ฟิลิปปินส์ได้เป็นเจ้าภาพในเวทีระดับโลกด้วย การแข่งขันชิงตำแหน่งแชมป์โลกชายครั้งนี้จัดขึ้นที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งจะเป็นการเปิดฉากครั้งใหญ่ในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะดำเนินต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน การแข่งขันจะถูกจัดขึ้นในสองสนามหลักได้แก่ Smart Araneta Coliseum และ SM Mall of Asia Arena ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ใจกลางเมืองของกรุงมะนิลาทั้งสองสนามเป็นเวทีสำคัญที่เก็บไว้สำหรับแมตช์ดุเดือดกว่า หกสิบหก แมตช์จาก สามสิบสอง ทีมชาติชั้นนำทั่วโลกที่จะลงฟาดแข่งกันเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์ ในวันแรกของการแข่งขันที่หลายคนรอคอยมีเพียงแมตช์เดียวที่โดดเด่นและน่าสนใจมากนั่นคือการประเดิมสนามของทีมชาติฟิลิปปินส์ในฐานะเจ้าบ้านที่ต้องเผชิญหน้ากับทีมชาติตูนิเซีย นี่ไม่ใช่แค่เกมแรกในการแข่งขันชิงแชมป์โลกสำหรับทีมฟิลิปปินส์เท่านั้นแต่ยังเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาที่ได้ชิงชัยในเวทียิ่งใหญ่นี้ด้วยและแน่นอนว่าจะได้รับแรงส่งใจอย่างเต็มที่จากบรรดาแฟนๆทั้งในสนามและทั่วประเทศ ปัจจุบันทีมชาติฟิลิปปินส์ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ แปดสิบสอง ของโลกพวกเขานำทัพโดยกัปตันทีม Marck Espejo Marck Espejo ที่ถือเป็นนักวอลเลย์มือฉมังในทีมนอกจากนี้ยังมีนักกีฬาคนสำคัญอย่างไบรอันบากูนัส ไบรอันแบกูเนส และคิมมาลาบูงา คิมมาลาบังเกอร์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกทีมฟิลิปปินส์ได้รับคำแนะนำและการฝึกสอนโดยโค้ชชาวอิตาลีอังโกลิโนฟริโกนี แอนจิโอเลโนฟริเกไนที่เข้ารับตำแหน่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพทีมให้แข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่ฝั่งตูนิเซียทีมที่เข้าร่วมด้วยอันดับโลกที่สูงกว่าอยู่ที่อันดับ สี่สิบสาม ของโลก โดยเป็นทีมที่มีประสบการณ์สูงในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้นี่จะเป็นการเข้าร่วมครั้งที่ สิบสอง ของพวกเขาและยังเป็นการเข้าร่วมติดต่อกันเป็นสมัยที่ เจ็ด อีกด้วย ผลงานที่ดีที่สุดของตูนิเซียคือการจบที่อันดับ สิบห้า ในปี สองพันหก ทีมชาติตูนิเซียนำทีมโดยโค้ชชาวอิตาลีเช่นกันคือคามิโลปลาซี เคมิโลเพลไซ พวกเขามีผู้เล่นสำคัญหลายตำแหน่งที่ไม่ควรมองข้ามเช่น Hamza Nagga Hamza Nagga ผู้เล่นตำแหน่งบีหลังที่โดดเด่น คาเลตเบนสลิเมเน่ แคลิดเบนไซมีน มือเซตที่มีฝีมือ อิเลียสการามอัสลี อีสเคโรมอสลี นักตบหัวเสาที่ทุ่มเทรวมถึงอาเมดกาดี อเมคอดี และเซลิมเอมบาเรกิ เซลิมแบคี สองผู้เล่นบอลเร็วที่สร้างความน่ากลัวให้กับคู่ต่อสู้ โปรแกรมถ่ายทอดสดในวันเปิดสนาม สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเริ่มในเวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยกับการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มสาย เอ โดยสนามแข่งขันทั้งหมดตั้งอยู่ในกรุงมะนิลาเมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์ แฟนๆทั่วโลกสามารถติดตามถ่ายทอดสดเต็มรูปแบบผ่านช่องทางออนไลน์ของ VBTV ซึ่งจะถ่ายทอดสดทุกแมตช์การแข่งขันและยังมีแพ็กเกจให้เลือกชมทั้งแบบรายเดือนและรายปีเพื่อให้ทุกคนไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของทัวร์นาเมนต์นี้ รอบแบ่งกลุ่มจะดำเนินไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด กันยายน โดยทีมที่ผ่านเข้ารอบจาก